สวัสดีค่ะเพื่อนๆแมวริมคลองค่ะ ตอนนี้ สามโมงกว่าเนาะวันนี้วันหยุดนะคะวันหยุด นักขัตฤกษ์นะแต่แม่ก็ไม่เคยได้หยุดเลยเนาะวันนี้ก็ ให้ลูกวัวกินหญ้าหน่อยนะคะ อันนี้ก็ ตั้งแต่ เอฟ ซี บ้านน้องขนุนนะส่งมาให้นะก็ยังเด็กๆยังได้กินอยู่นะคะ เนาะก็ขอบคุณบ้านน้องขนุนนะทำให้เด็กๆมี หญ้า มี ทำให้ลูกวัวได้มีหญ้าแทะเล็มกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คุณอ้ำเจ้าเก่านะคะส่งทรายมาให้น้อง แมววัดอีกสามถุงนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มี พี่ๆใจดีก็ให้มาอีกสองถุงนะคะ ก็เด็กๆก็ได้ใช้กันนะคะ อ๋อวันนี้วันหยุดของแม่เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยเข้ามาเร็วหน่อยวันนี้จะได้มาทำความสะอาดให้เด็กๆนะคะพี่หมอกครับ พี่หมอกครับพี่หมอกดูแม่หน่อยครับ พี่หมอก พี่หมอกครับหมอกก็รอ ไม่สนใจแม่เลย นี่นะคะ เด็กริมคลองอันนี้เด็กวัดนะคะ ตาเอตาเอีย ตาเอียครับตาเอียครับ ตาเอียสุดหล่อ อันนี้ใครเอ่ย คนนี้อาริยาค่ะ อะไรคะ thank you อันนี้คือ thank you นะคะ น้องแมวลายเปรอะ ขาลูก เนาะอันนี้ใครเล่นใครเล่นถุงขยะแม่คะ แม่รีบมาเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้เก็บอึให้เลยพี่หลุยหลุยครับตาเอ พี่หลุยครับผม ไหนน้องนับเงินนับทองนะ อยู่ไหนนะ นับเงินนับทองอะไรล่ะลูก thank you อะไรคะอ๋อดีใจกันเหรอวันนี้แม่มาเร็วน่ะฮะ วันนี้แม่มาเร็วเลยดีใจกันนะคะ ใจร้ายกับแม่จังเลยว่ะ ฮะ อันนี้ใครนะคนนี้คือน้องเพชรน้องน้ำเพชรนะคะ อันนี้น้องสายไหม นะคะ น้ำเพชรสุดสวยนะคะครับผมเป็นไรลูกส้มหยุดอืม ทำไมครับส้มหยุด นัตตี้ นัตตี้จ๋า ยิ้มให้ เอฟ ซี หน่อยสิคะนัตตี้ นัตตี้ขายิ้มให้ เอฟ ซี หน่อยลูก นัตตี้ โอ้ใจร้ายกับแม่จังเลยอ่ะ อื้อนอกกระบะทรายนะ อืม ครับผมนับทองไหนนับทองของแม่ครับ นับทองครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีครับ นับทองนะครับ โอ้ น้องยังขี้กลัวอยู่นะคะน้องนับทองนะ ไม่เอาลูกไม่เอาค่ะ นัตตี้จ๋ายิ้มหวานหน่อยลูกนัตตี้ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยค่ะ นี่สีเทานะคะ แมวโคราชเซินเจิ้นค่ะคนนี้นะถ้าดู ดูเฉพาะหัวท่อนหัวคือโคราชนะคะ แต่พอดูลำตัวเห็นไหมคะ มีสีส้ม ผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็นี่น้องโกโก้ ใครสนใจไหมคะแมวสีน้ำตาล เนี่ยสีเดียวกับสนิมเลย สนิมของ White Choco Cat นะคะนะเนี่ยน้องโกโก้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากความน่ารักของเด็กวัดไว้แค่นี้นะคะ ขอตัวทำความสะอาดก่อน บ๊ายบาย